เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อที่ 4 จงเขียนจำนวนในแต่ละข้อต่อไปนี้โดยไม่ให้อยู่ในรูปเลขยกกำลัง เราไปทีละข้อเนาะ ข้อแรก แมลงชนิดหนึ่งยาวประมาณ3คูณ10กำลังลบ2เซนติเมตร เขาบอกว่าให้เราเขียนโดยไม่ให้อยู่ในรูปเลขยกกำลัง เห็นไหมว่ามันมีเลขยกกำลังอยู่3คูณ10ยกกำลังลบ2ที่เคยบอกไปแล้วใช่ไหมว่าการเลื่อนตำแหน่งทศนิยมหรือการเลื่อนจุดทศนิยม การเลื่อนทศนิยมแล้วกันจะมาพร้อมกับอะไร การคูณ10ยกกำลังอะไรสักอย่างถูกไหม ตอนนี้เรามีสิ่งนี้อยู่ นี่ตอนนี้เรามีการคูณ10ยกกำลังอะไรสักอย่างอยู่ อันนี้คูณ10กำลังลบ2คูณ10กำลังลบ4เพราะฉะนั้นเราสามารถเลื่อนทศนิยมได้ถูกไหม เพื่อที่จะทำให้มันไม่ติดการคูณ10ยกกำลังเลข เนี่ยสิ่งสองสิ่งนี้มันเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะค่อยๆมาดู3คูณ10กำลังลบ2 3คูณ10ยกกำลังลบ2เป็นเราหาจุดทศนิยมก่อน3แปลว่ามันเป็น 3.0 คูณเลื่อนไปทางขวาถูกไหม เครื่องหมายคูณเนี่ยแปลว่าเลื่อนไปทางขวากี่ตำแหน่งลบ2ตำแหน่ง คูณเลื่อนไปทางขวาลบ2ตำแหน่ง ถ้าเลื่อนขวา2ตำแหน่งคือเลื่อนไปทางนี้1 2แต่ว่าถ้าเลื่อนไปทางขวาลบ2ตำแหน่งเราก็จะเลื่อนไปทางนี้1 2นี่จุดจะกลายเป็นอยู่ตรงนี้แทนก็จะเป็น 0.03 หน่วยเป็นเซนติเมตร ต่อมา ข้อที่2แบคทีเรียชนิดหนึ่งยาวประมาณ3คูณ10ยกกำลังลบ4เราไม่อยากให้มันติด10กำลังลบ4ใช่ไหมตอนนี้บอกแล้วไงว่าเรามีตรงนี้อยู่คูณ10ยกกำลังอะไรสักอย่างอยู่คือมันเหมือนกันเราจะทำให้สิ่งนี้หายได้โดยการทำสิ่งนี้มาแทน โอเคนะเราจะทำอะไรก็ได้สักอย่าง เราเอาสิ่งนี้ออกแล้วเอาสิ่งนี้เข้า มันย่อมมีความหมายเหมือนเดิม แต่ว่าอย่าลืมนะว่ามันมาคู่กันการเลื่อนทศนิยมจะต้องเป็นการคูณ10ยกกำลังใดๆสักอย่างขอแทรกนิดนึง แบบ การเลื่อนทศนิยมคือการคูณ10ยกกำลังสักอย่างสมมุติพี่บอกว่า3คูณ4ยกกำลัง2นี่ไงคูณเลื่อนไปทางขวาเลื่อนไปทางขวากี่ตำแหน่ง2ตำแหน่งอย่างนี้ได้ไหม นี่ไง 3.0 ใช่ไหม คูณเลื่อนไปทางขวากี่ตำแหน่ง 1 2 2 ตำแหน่งจุดมาไว้ตรงนี้ได้ไหม เป็นเท่ากับ 300.0 ได้ไหม ไม่ได้นะ เพราะอะไร เพราะว่าตรงนี้มันเป็นเลข 4 ไม่ใช่เลข 10 จำให้แม่นเลยนะว่าการเลื่อนทศนิยมจะมากับการคูณ 10 ยกกำลังอะไรสักอย่างเนาะ อันนี้เป็น 4 เลื่อนทศนิยมไม่ได้ เป็น 4 เลื่อนทศนิยมไม่ได้ การจะเลื่อนทศนิยมได้เนี่ยจะต้องเป็นเลข 10 ต้องเป็นเลข 10 เท่านั้น แล้วอันนี้เป็นเลข 10 ไหม เป็น เพราะฉะนั้นมันมีคูณ 10 ยกกำลังสักอย่าง เราเปลี่ยนจากสิ่งนี้เป็นการเลื่อนทศนิยมแทน แล้วทำให้ 10 กำลังลบ4เนี่ยหายไป เรามาดูขั้นตอนแรกเราหาจุดก่อน จุดทศนิยมอยู่ไหน เป็น 3.0 ถูกไหม ถ้าเป็น 3 เฉยก็คือเป็น 3.0 คูณคือการเลื่อนไปทางขวากี่ตำแหน่ง ลบ4ตำแหน่ง จำได้ไหม คูณเลื่อนขวาหารเลื่อนซ้ายเนี่ย การเลื่อนทศนิยม ก็คือคูณเลื่อนขวา หารจะเลื่อนซ้าย คูณเลื่อนขวาหารเลื่อนซ้าย หรือว่าจะเขียนคูณ 10 ยกกำลังอะไรสักอย่างก็ได้ โอเคนะ มันเหมือนกัน สองสิ่งนี้ เราลองอ่านค่า คูณเลื่อนขวาเลื่อนกี่ตำแหน่ง ลบ4ตำแหน่ง ถ้าเลื่อน4ตำแหน่งคือเลื่อนไปทางนี้ถูกปะแต่ทีนี้เราเลื่อนลบ4อันนี้คือเลื่อน4ตำแหน่ง 1 2 3 4 เลื่อน4ตำแหน่ง แต่ทีนี้เราเลื่อนลบ4ตำแหน่งเราต้องทำยังไง เราก็เลื่อนกลับด้านนี่ 1 2 3 4 อันนี้คือการเลื่อนลบ4ตำแหน่ง ช่องว่างใส่0ให้หมด ได้เป็นอะไร ได้เป็นจุด 0003 ข้างหน้าใส่0อันนี้คือการเลื่อนลบ4ตำแหน่งเนาะ มันจะไปคนละทางกันเห็นปะ นี่ตอนแรกอยู่ตรงนี้ เลื่อน4กับเลื่อนลบ4เนาะ เข้าใจนะ หน่วยเป็นเซนติเมตร นี่ไงเราสามารถเขียนแปลงจากสิ่งที่มีเนี่ยคูณ10ยกกำลังใดๆสักอย่างอะโดยการเลื่อนทศนิยมมันมีค่าเท่ากันไง เราเปลี่ยนจากตัวเลขนี้เป็นตัวเลขนี้ได้ มีค่าเท่ากันเนาะ อันนี้เหมือนกันสิ่งนี้กับสิ่งนี้มีค่าเท่ากัน ต่อมา ข้อ 3 ไวรัสชนิดหนึ่งมีขนาดประมาณ 1.5 คูณ 10กำลังลบ7นี่ไงตอนนี้เรามีคูณ 10 ยกกำลังอะไรสักอย่างอยู่เนี่ย เราจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ โดยการเปลี่ยนสิ่งนี้ให้เป็นการเลื่อนทศนิยมแทน แล้วสิ่งนี้ก็จะหายไป แต่การเลื่อนทศนิยมต้องเป็นคูณ10ยกกำลังอะไรสักอย่างนะเป็นเลข10นะจะเป็นเลขอื่นไม่ได้เราหาจุดก่อน 1.5 จุดตั้งตะไงตรงนี้เลยเราจะคูณคือการเลื่อนไปทางขวาลบ7ตำแหน่งถูกไหม เลื่อนไปทางขวา7ตำแหน่งคือเลื่อนไปทางนี้ ขวา7ตำแหน่ง คือเลื่อนจากตอนอตำแหน่งนะ เลื่อนไปทางขวา7ตำแหน่งจะเลื่อนไปทางนี้แต่ว่าเราจะเลื่อนไปลบ7เราก็ต้องเลื่อนกลับด้านเป็น1 2 3 4 5 6 7จุดอยู่ตรงนี้แทนช่องว่างใส่0ให้หมด เราเลื่อนไปแล้วแปลว่าจุดนี้หายไปถูกป่ะได้เป็นอะไร ได้เป็น จุด1 2 3 4 5 6แล้วก็15เห็นไหมจุดหายไปแล้วแล้วข้างหน้าจุดก็ใส่0อันนี้ตอบ คำตอบแล้วนะเร็วไหม 1.5 เลื่อนไปทางขวาลบ7ตำแหน่ง ก็คือไวรัสชนิดนี้มีขนาดประมาณ 0.0000015 เซนติเมตร ต่อมาข้อ 4 อะตอมของธาตุออกซิเจนมีรัศมีประมาณ 6.6 คูณ 10 กำลังลบ 1 เมตร เราไม่อยากให้มันมีสิ่งสิ่งนี้ แต่เราเห็นแล้วว่ามันเป็น 10 ยกกำลังอะไรสักอย่าง เพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนสิ่งสิ่งนี้ให้เป็นการเลื่อนทศนิยม เราเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้2อย่างนี้เราหาจุดก่อนจุดอยู่นี่ไง 6.6 เราจะเลื่อนไปทาง ขวากี่ตำแหน่ง คูณเลื่อนขวา คูณเลื่อนขวา ขวากี่ตำแหน่งลบ11ตำแหน่ง อย่าลืมว่าถ้าเลื่อนขวา11ตำแหน่งจะเลื่อนมาทางนี้ แต่ว่าถ้าเลื่อนขวาลบ11ตำแหน่ง เราจะเลื่อนกลับด้านเป็น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นี่ จุดอยู่ตรงนี้ ใส่0ให้หมด ช่องว่างใส่0ได้เท่าไหร่ เราเลื่อนไปแล้ว ตรงนี้ไม่มีแล้ว เราไว้ตรงนู้นแทน ก็เป็นจุด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วก็ 6 6 ข้างหน้าใส่0เนี่ย เมตร เราลองนับอีกที 11 ตำแหน่ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11แล้วมี0กี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 0 10 ตัว 8 9 10 10 ตัวแล้วเหมือนกันเห็นไหม อันเนี้ยมันมีค่าเท่ากัน ขอพูดสรุปนิดหนึ่งว่า 2 สิ่งเนี้ย เห็นว่าที่พี่วงไว้ตรงนี้ 6.6 คูณ 10 กำลัง 11 กับ 0.000000066 เนี่ย มีค่าเท่ากัน อันนี้เรียกว่าสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ ทวน สัญญากรวิทยาศาสตร์คืออะไร คือการเขียนจำนวนที่มันมากๆ หรือว่าน้อยๆ ให้อ่านง่ายถูกไหม โดยการเขียนเป็น a คูณ10กำลัง n มีเงื่อนไขอยู่2ข้อ เงื่อนไขข้อแรกบอกว่า a จะต้องมากกว่าเท่ากับ1 แล้วก็น้อยกว่า10 เงื่อนไขข้อที่2ก็คือ n เป็นจำนวนเต็ม ซึ่งจำนวนเต็มก็มีเต็มบวกเต็มลบเต็มศูนย์ สัญญากรวิทยาศาสตร์เห็นไหม คือการเขียนตัวเลขอย่างเงี้ย อันนี้อ่านยากไหม เวลาน้องไปพูดกับเพื่อนบอกว่าอะตอมของธาตุออกซิเจนมีรัศมีประมาณ 0.00000000066 คือถ้าเพื่อนไม่ตั้งใจฟังคือเพื่อนลืมไปแล้วนะว่า0กี่ตัว เราก็พูดใหม่เป็น 6.6 คูณ 10กำลังลบ11 ทุกคนมันรู้ว่า 6.6 คูณ 10กำลังลบ11 มันจำได้ มันแบบ11 11 เป็นยังไงนะ ก็ค่อยมาเขียนเป็นอย่างนี้ มันจะง่ายกว่าในการสื่อสารเนาะ อันนี้ก็คือประโยชน์ของสัญญากรทางวิทยาศาสตร์ แล้วก็ขอเน้นย้ำอีกเรื่องหนึ่งก็คือ สิ่งนี้เหมือนกัน การคูณ 10 ยกกำลังอะไรสักอย่างกับการเลื่อนทศนิยม อย่าลืมว่าตรงนี้ต้องเป็นเลข 10 นะ เป็นเลขอื่นไม่ได้ จะเป็น 4 เป็น 5 เป็น 3 เป็น 11 เป็น 10.5 เป็นอะไรก็ไม่ได้ ต้องเป็น 10 เท่านั้น ตรงนี้ต้องเป็น 10 เท่านั้น คูณ 10 ยกกำลังอะไรสักอย่างอะ คูณ 10 ยกกำลังเป็นตัวเลขเนี่ย ที่เป็นจำนวนเต็มเนี่ย เปรียบเสมือนการเลื่อนทศนิยมไปทางซ้ายหรือขวา คูณเลื่อนขวาหารเลื่อนซ้าย โดยอันนี้คือทิศทางปกติ ถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องหมายลบก็คือจะกลับทิศทางจากสิ่งที่เรารู้มา คูณเลื่อนขวาหารเลื่อนซ้ายเป็นทิศทางปกติของการเลื่อนทศนิยม แล้วก็ย้ำสุดท้ายจริงๆว่าการเลื่อนทศนิยมจะใช้กับการคูณ 10 ยกกำลัง n เนาะ จะเป็นเลขอื่นไม่ได้เลย
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
คลิปความรู้ข้อนี้ดี เดี๋ยวแชร์ให้นะ